สวัสดีค่ะ วันนี้สื่อวิทย์กับครูนุ้ย มาที่สวนพลังงานทดแทนเชียงใหม่ และมีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์พศินโตเขียว เรื่องพลังงานทดแทน เป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าหนูชื่อพัชรายันทานะคะ มาจากวัดลมหลวงสันทรายนะคะ เอ่อพอดีเข้าเอ่อรู้สึกว่าเอ่อเป็นศูนย์พัฒนาเทคนิคพลังงานก็เลยสนใจแล้วก็เลยอยากจะเข้ามาดูแล้วพอดีมี เอ่อเป็นคล้ายๆกับร้านอาหารที่มีกาแฟก็เลยเข้ามาแวะชมเนี่ยค่ะอยากจะทราบว่าเอ่อเอ่อศูนย์พัฒนาเทคนิคพลังงานนี่คือมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ครับแรกเริ่มเนี่ยก็ เรา นำพลังงานทดแทนเนี่ยมาใช้ ใน สวนในบ้านของตัวเอง
ค่ะ
ทำไปทำมาเอ๊ะมันต่อยอดได้ ก็เอาไปเผื่อแผ่ให้กับ คนรอบข้างเพื่อนๆเริ่มเริ่มต้นนะนะฮะจากเพื่อนๆจากนั้นก็บุคคลที่รู้จักมักคุ้นก็เริ่มแพร่ขยาย
ค่ะ
กระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย
ค่ะ
ก็ได้รับ คัดเลือกให้เป็นบุคคลนวัตกรรมดีเด่นของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ครับก็เป็นที่มาของการใช้ชื่อว่าศูนย์พัฒนาเทคนิคพลังงาน
เริ่มแรกนี่ก็เอาพลังงานที่แบบเป็นโซลาร์เซลล์เนี่ยเหรอคะมาใช้
ครับ มีโซลาร์เซลล์มีน้ำครับ
ค่ะ
มีน้ำมีกังหันลม
ค่ะ
กังหันน้ำแล้วก็ชีวมวล ตรงนี้นี่เป็นที่ลำดับที่ ยี่สิบสาม นะ
ค่ะ
เรามีทั้งหมด ยี่สิบสาม แห่ง
โอ้
ตรงนี้ก็ถือว่าอายุเยอะแล้ว
ค่ะ
ไป หยุดละยุทธจักรตรงนี้
อ๋อก็จะเป็นแบบต่อยอดให้คนอื่นมาศึกษาดูงานใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้ก็ก็กิจกรรมอีกส่วนหนึ่งก็ ครับหลังจากที่เราเราเริ่มมีความรู้สึกว่า เรา อ่ามันถึงจุดหนึ่งก็ เชิญน้องๆ แล้วก็บุคคลที่เราเคารพนับถือกัน ให้มารวมตัวกันตั้งกันเป็นวิสาหกิจ ครับงานพลังงาน เพื่อสังคม ครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เพิ่งจะทำ เอ็ม โอ ยู กับ ทางกรมอาชีวศึกษา นะครับโดย โรงเรียน วิทยาลัยเทคนิคสันกำแพงนะเป็นเป็นตัวเชื่อม ครับแล้วก็ขอเป็นผู้เชี่ยวชาญ ของของทางทางกรมไปด้วย
อ๋อ
ครับตอนนี้นะครับเพิ่งเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดเมื่อเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ อ๋อเอาแบบว่าประมาณว่านักศึกษาอะไรมาเชื่อมต่อมาดูแลมาดูงานใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้ก็จะกลายเป็นที่ที่เรียนรู้แล้วก็ของ
ค่ะ
กระบวนของนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปใครจะเข้าออกจะไปมาก็คือสามารถที่จะมาเรียนรู้ หลักๆก็เราจะให้ <coughs> องค์ความรู้ในเรื่องของโซลาร์เซลล์นี่ค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
ครับ มันมัน มันจริงๆแล้วทำได้ทุกอย่างครับแดดเนี่ย มันรู้สึกจะเป็นองค์ประกอบที่วางจุดไหนก็ได้ ครับน้ำเนี่ยเขาจะมีเฉพาะที่ของเขาที่เราจะติดตั้งแล้วก็ให้เป็นกลไก
อ๋อ
ในการผลิตไฟฟ้าได้ผลิตพลังงาน ลม
ค่ะ
ก็จะต้องเป็น บางแห่ง ซึ่งสถานที่ตรงที่เราอยู่เนี่ยอาจจะไม่เหมาะ ครับแต่ก็ไม่ผิดที่จะติดตั้งเพราะว่า ให้คนมาเรียนรู้
ค่ะ
ครับ
ก็สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อยู่ได้แบบมีความสุข ใช่ไหม
ครับผม
นี้ต้อง
ยินดีครับวันนี้ที่ลูกหลานมาเยี่ยมแล้วเนาะอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับเนาะ แล้วก็คุณน้อง <laughs> ครับยินดีครับ
<laughs> ขอขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับมีโอกาสก็เรียนเชิญนะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ระบบ off grid เนี่ยก็คือ มีแบตเตอรี่
เจ้า
สำหรับ backup
ค่ะ
พลังงานไว้ ครับคือเอาพลังงานจากแสงอาทิตย์
เก็บไว้
ผ่านโซลาร์เซลล์แล้วก็มาเก็บไว้ในแบตอ่าครับแล้วก็ดึงพลังงานจากแบต ไปแปลงใช้เป็นไฟฟ้าอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ระบบ on grid เนี่ยก็คือ ลักษณะคล้ายๆกันคือเอาพลังงานจากแสงอาทิตย์เปลี่ยนมาเป็นพลังงานไฟฟ้า
ค่ะ
ครับแล้วก็เอามาจอยใช้ร่วมกันกับการไฟฟ้าเลยไฟจากการไฟฟ้าเลย
โอ้
อันเนี้ยคือใช้เป็นเกี่ยวกับการประหยัดไฟฟ้า อ่าอย่างสมมุติบ้านเราใช้ค่าไฟไปประมาณเดือนละ สองพัน อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเราติดระบบ on grid เข้าไปเนี่ยมันจะช่วยมันจะช่วยผลิตไฟฟ้าใช้เอง แล้วก็เอาไปใช้ร่วมกับไฟฟ้าการไฟฟ้าทำให้การไฟฟ้าไฟฟ้าค่าไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยลดลง อ่าตามทฤษฎีแล้วเนี่ยทุกๆ หนึ่งพัน วัตต์ของโซล่าเนี่ยระบบโซล่า
ค่ะ
มันจะลดไฟฟ้าได้ประมาณ หกร้อย บาท ถ้าเราติดไปสองพัน
โอ้โฮ
วัตต์หรือหรือว่าสอง
ค่ะ
เค เนี่ยก็จะลดไฟฟ้าไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนประมาณนี้ครับ
อ๋อแต่อันอันนี้ประมาณกี่เท่าไหร่คะ
อันนี้เราทำไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ หนึ่งจุดห้า เค
ก็คือหนึ่งแสนสามประมาณสิบแผงนะคะ
สิบแผงค่ะ
ก็น่าลงทุนนะคะ
อ่าอันนี้อันนี้หกแผง
ค่ะ
หกแผงแผงละสามร้อยวัตต์ครับ
ค่ะอ๋อถ้าเราทำนี่การไฟฟ้ายอมไหมคะที่เราทำแบบออนกริด
มันมีการขออนุญาตติดตั้ง
อ๋อ
อ่ามันมีขั้นตอนของมันอยู่ครับ
โอ้โฮน่าสนใจเลย
อ่าแต่ถ้าเราติดไม่เยอะเนี่ย
ถ่ายคลิปด้วยนะ ค่ะ
เราติดไม่ใช่อ่าเป็นระดับว่า สิบ เค ยี่สิบ เค เนี่ยเราก็ติดที่บ้านใช้ธรรมดาก็ได้อยู่
ค่ะ ค่ะ ที่บ้านใช้ธรรมดาอ๋อเพราะปกติที่หนูเห็นก็คือจะมีแค่ตัวเป็นแบตแล้วก็
ไม่จำเป็น อ่าครับตามบนตามบนดอยหรือว่าตามส่วนที่เขาบ่มีไฟฟ้าเข้าถึงเขาก็จะทำเป็นระบบ
ใช้ ค่ะ ค่ะ
off grid
ค่ะ
อ่าก็คือเป็นแผงโซลาร์เซลล์มีแบตเตอรี่มีตัวอินเวอร์เตอร์แปลงไฟจากไฟโซลาร์เซลล์มาเป็นไฟบ้านอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ
รถเข็นอเนกประสงค์เอาไว้ให้เกษตรกรเนี่ยนำไปใช้ที่สวนที่ไร่ ก็คือว่าที่สวนที่ไร่มันไม่มีไฟฟ้าเนาะตัวนี้ก็คือใช้แผงโซล่าหนึ่งแผงแล้วก็มีปั๊มน้ำสำหรับดูดสูบน้ำจากคลองจากบ่อน้ำเนี่ยเอาไปใช้ในสวนได้เลยเข็นไปตรงกลางแดดเนี่ยก็ใช้งานได้เลยสะดวกสบายไม่ต้องไปใช้ปั๊มที่แบบว่าต้องเติมน้ำมันอะไรพวกเนี้ยมันต้องลงทุนหลายครั้งเนาะอันนี้ลงทุนครั้งเดียวจบ
ค่ะ เอาไปเป็นปั๊มในตัว
อ่าเอาพลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยผ่านโซลาร์เซลล์แล้วไป
ปั่น มาปั่นปั๊บ
ไปไปจ่ายไฟให้ปั๊มเลยให้ปั๊มทำงานดูดน้ำเอาเป็นแสงไฟไฟก็ได้ครับคือระบบไฟบ้านเรามันจะมีสองระบบหลักๆคือระบบ
อ๋อ
ดี ซี คือไฟกระแสตรงแล้วก็ เอ ซี คือระบบกระแสสลับอ่าแล้วอุปกรณ์มันก็มีทั้งสองมันจะใช้ได้ทั้งสอง
แต่สลับ
ค่ะ
ระบบนะเราก็เลือกใช้ระบบ ดี ซี สำหรับแผงโดยตรงเลยนะครับ
อืม
เชิญ
อ่า
ตอนนี้แดดมันไม่ค่อยแรงเนาะมันเลยไม่แรง
รถเข็นศูนย์พลังงาน
แต่ถ้าเราถ้าถ้าเราเอาร่มบังแสงแดดเงี้ยมันก็เบาลงไปอีกเห็นไหมฮะอ่า
อ๋อค่ะ
แต่ถ้ามันได้แสงเต็มที่มันก็แรงขึ้น
มันมีมันมีละแสงนะคะ
อ่าอันนี้มันมีแสงพอมีแสงรำไรมันก็ยังทำงานได้อยู่
อ๋อเขาเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ใช่ ตัวปั๊มตัวนี้ก็เป็นปั๊มระบบ ดี ซี นะครับ ปั๊มโซล่า ที่บอกเมื่อกี้คือว่าไฟมันมีระบบสลับกับกระแสตรงเนาะ ตัวนี้เราคือไม่ต้องไปแปลงไฟเป็นกระแสสลับละ
ค่ะ
เราเอาไฟไฟ ดี ซี จากแผงจ่ายตรงได้เลย
ตรงเลย
อ่า
ราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท อืมทั้งขายใช่ไหม
ครับ ได้ทั้งชุดเลยครับ เก้าพันเก้าร้อย บาท
อ๋อ
ตรงนี้เราจำลองให้เป็นว่าเป็นแหล่งน้ำเนาะเป็นหนองน้ำก็ดูดมาแล้วก็อันนี้ก็เอาไปจ่ายเข้าไปในพื้นที่สวนพื้นที่ไร่
ค่ะ
อย่างที่บอกเมื่อกี้คือมันสามารถให้แสงสว่างได้ด้วย คือเอาไปใช้ประยุกต์ใช้แล้วก็
อัน
เนี่ยค่ะ แต่ตัวเนี้ยแบตเตอรี่มันไม่ได้เก็บแบตไว้ <laughs> มันเลยเปิดได้แป๊บ
จะ มีส่วนลดก็
ค่ะ
เดียว มันมันชาร์จเข้า อันนี้เขาเรียกว่า charger controller เนาะ คือเอาพลังงานจากแสงอาทิตย์ผ่านมาที่
มี
solar charger
<coughs> ราคาจะใดถึงจะใด
แปลงเป็นกระแสชาร์จไปหาแบตเตอรี่คือก้อนเล็กๆ ตรงนี้ คือเราสำรองไฟไว้เป็นเป็นพลังงานตัว backup เอาไว้ใช้ตอนกลางคืน
สามพันแปดนี่เป็นจะใด
ชาร์จแบตเอ่อชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้
ตอนนี้
เปิดฟังเพลงได้ แล้วก็ให้แสงสว่างได้
ที่มา พันแปดถึงจะใดก็
อันนี้นะคะก็เป็นพลังงานทดแทนที่ใช้พลังงานลมนะคะ ก็จะมีเสาขึ้นไปแล้วก็จะมีใบพัด อ่าก็จะเวลาลมมานะคะก็จะพัดแล้วก็เก็บพลังงานไว้ที่แบตนะคะ แบตเตอรี่ แล้วก็สามารถนำพลังงานนั้นไปใช้ได้ค่ะอันนี้เป็นเสาไฟที่ทำมาจากพลังงานทดแทนจากโซลาร์เซลล์นะคะ ก็จะเปิดในตอนเวลากลางคืนค่ะ
วันนี้ได้รับความรู้มากมายจากอาจารย์พศินและก็พี่ป๋องนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย